ขอพรหลวงพ่อพุทธรำพึง วัดถนนจังหวัดอ่างทอง วัดถนนหรือวัดถนนสุธาราม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลโผงเผง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ตามประวัติของวัดระบุว่าวัดถนนสร้างขึ้นราว พุทธศักราช 2323 ในสมัยกรุงธนบุรี แต่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุว่าตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช 2275 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช 2280 ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐาน หลวงพ่อพุทธรำพึง เป็นพระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้สูง 2 เมตรเศษ สันนิษฐานว่าแกะสลักจากไม้ต้นโพ เป็นพระพุทธรูปปางรำพึง โดยพระพุทธรูปปางรำพึง คือพระพุทธรูปในอิริยาบถประทับยืน พระหัตถ์ทั้งสองประสานยกขึ้นประทับที่พระอุระอก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย เป็นปางขณะที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพิจารณาเห็น บุคคลในโลกนี้เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่า และทรงตั้งพุทธปณิธานที่จะแสดงธรรมโปรดสั่งสอนเวไนยสัตว์ และจะดำรงพระชนอยู่จนกว่าจะได้ประกาศพระพุทธศาสนาให้แพร่หลายสำเร็จประโยชน์แก่ชนทุกหมู่เหล่า ตามประวัติเล่าขานว่าที่วัดถนน เคยมีแพลอยน้ำมาหน้าวัด และไม่ยอมลอยน้ำต่อไป พระทองอยู่ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้น ลงไปดูพบว่าในแพมีพระธรรมด้วยไม้แกะสลักต้องทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระแกะสลักองค์นี้ขึ้นมา คนที่ไปกราบไหว้บูชาจะเสี่ยงโชคขอพรให้ตั้งไข่ที่หน้าหลวงพ่อ ถ้าใครตั้งไข่ได้ แสดงว่าพรนั้นจะสำเร็จ ถ้าใครตั้งไข่ไม่ได้ ก็แสดงว่าไม่มีดวง ถ้าจะแก้บนสิ่งที่ขอไว้คือให้แก้บนด้วยไข่ต้มละครและพวงมาลัย พระพุทธรูปปางรำพึง พระประจำวันเกิดวันศุกร์ สวดบทขัดอาตานาตีสูตร ตั้งนะโมสามจบ อัปปสันเนหิ นาทัสสะสาเน สาธุสัมมเต อมนุสเสหิ สทากิพิ สการิพิ ปริสานันจะ ตัสสันนะ มหิงสายะ จะคุติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริสตันตัม พนามะ เห คำแปล พระพุทธเจ้าผู้เป็นวีรบุรุษยิ่งใหญ่ ทรงแสดงพระปริตรใดเพื่อความไม่เบียดเบียนกัน และเพื่อคุ้มครองเหล่าพุทธบริษัทสี่จากอมนุษย์ทั้งหลายผู้ดุร้าย ผู้ทำแต่กรรมหยาบช้าทุกเมื่อ มิได้เลื่อมใสในคำสั่งสอนของพระโลกนาถ ซึ่งบัณฑิตยกย่องว่าเป็นคำสั่งสอนที่ดี เราทั้งหลายจงสวดพระปริตรนั้นกันเถิด สวดแบบย่อวาโทโน อ มะ มะ วาสวด 21 จบ
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store